กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ มีภารกิจหนึ่งในการคุ้มครองผู้บริโภคในระบบบริการสุขภาพของประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยจากสถานพยาบาลภาครัฐทั่วประเทศ ในทุกสังกัด ทุกกระทรวง โดยได้มีการส่งเสริม พัฒนาระบบการประเมิน และรับรองมาตรฐานระบบบริการสุขภาพ ผ่านโปรแกรม HS4 Health Service Support Standard System ซึ่งเป็นกระบวนการตรวจสอบ ควบคุมกำกับประเมิน และรับรองคุณภาพมาตรฐานสถานพยาบาล ตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล พุทธศักราช 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช 2549 ที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ 9 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการ 2. ด้านการบริการสุขภาพ 3. ด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก 4. ด้านสิ่งแวดล้อม 5. ด้านความปลอดภัย 6. ด้านเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุข 7. ด้านระบบสนับสนุนบริการที่สำคัญ 8. ด้านสุขศึกษาและพฤติกรรมสุขภาพ และ 9. ด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยคณะผู้บริหารของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้มีการส่งเสริม พัฒนา และขับเคลื่อนร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชน สำนักงานเขตสุขภาพที่ 1-12 และศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 1-12 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้จัดทำแผนงาน โครงการในการลงพื้นที่ ส่งเสริม สนับสนุน ร่วมกันพัฒนางานบริการสุขภาพ และสาธารณสุขของสถานพยาบาลภาครัฐ ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้จัดตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานในการให้ส่งเสริม สนับสนุน และร่วมกันพัฒนากับเจ้าหน้าที่ บุคลากรของสถานพยาบาล ในการดูแล ตรวจสอบ ทดสอบ ซ่อม สร้าง และบำรุงรักษาในงานบริการ งานวิศวกรรมการแพทย์ และภูมิสถาปัตยกรรมในการออกแบบ เพื่อตอบโจทย์ในการใช้งาน และการให้บริการตามมาตรฐาน กฎหมายของประเทศ และแนวทางปฏิบัติของมาตรฐานสากล แผนการพัฒนาและขับเคลื่อนมาตรฐานระบบบริการสุขภาพในปัจจุบัน กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้จัดตั้งคณะกรรมการนโยบายมาตรฐานสถานบริการสุขภาพ คณะอนุกรรมการปรับปรุงมาตรฐานสถานบริการสุขภาพ และคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ และประเมินมาตรฐานสถานบริการสุขภาพระดับพื้นที่ ผลสำเร็จของการดำเนินงานมาตรฐานระบบบริการสุขภาพในการใช้พัฒนาสถานพยาบาลนั้น ส่งผลให้สถานพยาบาลมีงานบริการสุขภาพและสาธารณสุขที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัย ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี จากการมารับบริการงานบริการสุขภาพและสาธารณสุข ยกระดับงานบริการสู่ประชาชนได้รวดเร็ว ทั่วถึงทุกพื้นที่ ทุกเวลา ผลสำเร็จของการพัฒนาเศรษฐกิจด้านสุขภาพของประเทศ ภายใต้มาตรฐานระบบบริการสุขภาพนั้น มาตรฐานระบบบริการสุขภาพ ช่วยส่งเสริมให้สถานพยาบาล ส่งต่องานบริการสุขภาพและสาธารณสุข โดยสร้างมูลค่าสูงของสถานพยาบาล ในงานบริการสุขภาพของประเทศ ในอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร และท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ รวมทั้งเศรษฐกิจสุขภาพของประเทศอย่างต่อเนื่อง ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นี้ กระทรวงสาธารณสุข ได้กำหนดนโยบายกระทรวงสาธารณสุข โดยปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้มาตรฐานระบบบริการสุขภาพ HS4 เป็นตัวชี้วัดปีงบประมาณพุทธศักราช 2568